กศน.อำเภอแสวงหา ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลแสวงหา อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน 17 คน ประกอบด้วย นางจิรัชยาเฟื่องฟูรัตน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสามโก้ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแสวงหา นางสาวณัฐิยาพรหมทอง ครูผู้ช่วย นายชัยธวัฒน์สมนึก ครูผู้ช่วย นายสมบัติเกตถาวร ครูอาสาสมัครกศน.นางกฤษณาจันทร์ศรี ครูกศน.ตำบลแสวงหา นายสุประโชคบุตรวงศ์ ครูกศน.ตำบลจำลอง นางนพวรรณศรีเคลือบ ครูกศน.ตำบลศรีบัวทอง นางธิดาสวรรค์แมลงผู้ ครูกศน.ตำบลบ้านพราน นางสาวรัตนาพรสมบุญ ครูกศน.ตำบลวังน้ำเย็น นายพิชานันท์ชัยสุวรรณ ครูกศน.ตำบลห้วยไผ่ นายณัฐพงษ์วรนุช ครูกศน.ตำบลศรีพาน นางสาวสุปวีณจุงใจ ครูผู้สอนคนพิการ นางสาวอุบลรัตน์จำนงสุด บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอแสวงหา นางสาวบุญสมอันประนิต บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอแสวงหา นางสาวสิริวรรณครวานิช บรรณารักษ์อัตราจ้าง ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอแสวงหา นายจิรายุจันอุดม พนักงานจ้างเหมาบริการ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอแสวงหา นายณรงค์สอนบุญเลิศ พนักงานจ้างเหมาบริการ กศน.อำเภอแสวงหา